สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับผมอันนี้ก็ไม่เช้าแล้วครับ 10 โมงแล้วครับขอวันพฤหัส วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับผม นี่ครับให้ดูครับอันนี้เป็นพลังงานฟรีครับ พลังงานฟรีที่เราลงทุนแล้วนะครับ ผมก็จะเป็นช่องวิโรจน์โมดิฟายนะครับผม เราสรรหาเอาไอ้พวก พลังงานฟรีพลังงานจากแสงแดด แต่ว่า ถ้าเราไม่ลงทุนก็ไม่ฟรีนะครับผม แผงนี้นี่ครับที่เห็นนี่คือผมใช้ แผงโซลาร์เซลล์อะมอฟัสนะครับผมก็สามารถฟัดเหมือนเดิมนะครับ นี่ให้ดูอันนี้มวลน้ำครับ วันนี้เราพามาดู ไอ้ตัวที่ผม พา คุณลุงทำนะครับ คุณลุงมิตรไอ้ลุงสมเด็จวงลานะครับนี่ พอดีแกต้องการเอาน้ำเข้าเพื่อจะ ไอ้ปลูกหญ้าไนนะครับ นี่ครับมวลน้ำตอนแรกเอามาปั๊มเดียวน้ำไม่พอไม่ทันนะครับ ก็เลยเอาปั๊มผมมาด้วยนะครับ ปั๊มผมก็จะเป็น ปั๊มไดโว24 โวลต์ 375 วัตต์แต่แปลงเป็น 48 โวลต์ 900 วัตต์ นี่ครับให้ดูประสิทธิภาพครับ สองท่อขึ้นมานี่ก็เป็น2ปั๊มนะครับอีกปั๊มตัวหนึ่งจะเป็นปั๊มจากโพลีนะครับที่ใช้ เป็น 24 โวลต์ 375 วัตต์ของคุณพี่นะครับ ปั๊มของพี่ครับ ส่วนอีกตัว 48 โวลต์ 900 วัตต์นั้นของผมครับเป็น ต่อตรงกับมอฟัสครับ ตอนแรกที่ผมรีวิวให้ดูก็จะเป็นแผงเดียวนะครับอันนี้ผมจับเป็น4แผงไปเลยครับนุ่น4แผงอนุไอ4แผงขนานครับผม ขนานกันทั้งหมดนะครับจับบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ เป็นขนานนี่ครับขนาน เราก็จะเป็นตรงนี้นะครับ นี่ครับตัว Y เรียก Y หรือเปล่าครับนี่ครับ อันนี้ได้2แผงเราจะขนานกันนะครับขนานกันให้เป็น ทั้งหมด4แผงซื้อมา4แผงเมื่อวานครับ ซื้อมาจากอัตชาโซล่าเซลล์สนุนท่าผมซื้อมาแผงละ650 บาทครับต่อแผง อันนี้ครับจากร้านอัตชา โซล่าเซลล์สนุนทาบนะครับ นี่ครับ ถ้าว่าเราไปเอาเองมันก็ถูกอย่างนี้นะครับถ้าว่าซื้อต่อผมก็ต้องมีการบวกเพิ่มนิดนึงนะครับบวกค่าน้ำมันค่าอะไรนะครับ แต่นี้ อันนี้คือเจ้าของไปเอาเองครับผมพาเขาไปเอาอย่างเดียวครับ ลุงก็ว่าต้องการใช้ กับ เสร็จจากไอ้วิทน้ำเข้านานี้เสร็จก็จะเอาไปใช้ในกระท่อมนะครับ เพื่อเอาไปใช้กับ ระบบไฟในกระท่อม ใช้อินเวอร์เตอร์ใช้แบตเตอรี่นะครับ โดยไม่ต้องผ่านแบตเตอรี่อย่างเงี้ยใช้เฉพาะกลางวันนะครับผม อันนี้ครับประสิทธิภาพ อันนี้คือสี่แผงขนานนะครับผม เนี่ยสายไฟเราก็อย่างนี้ครับดำๆนี่ให้ดูครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นอะมอฟัส4แผง140วัตต์แผงละ140วัตต์นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นโพลีนะครับโพลีนี้ก็ซื้อจากอัตชาโซลาเซลล์เหมือนกันครับอันนี้ซื้อมาได้2 ปีแล้วครับตัวนี้ ของพี่สาวนะครับ ซื้อมาตอนนั้นก็แผงละ1,500ครับประมาณนี้เป็นแผงมือสองนะครับ ตัวนี้ก็ขนานเหมือนกันนะครับ ขนานเอาไปใช้กับปั๊มไดโว24 โวลต์375 วัตต์นะครับ นี่ครับแผงแล้วก็ไว้ตามคันนาอย่างนี้แหละครับ อันนี้ก็คือได้ช่วงเช้าครับ อันนี้ได้ช่วงกลางวันครับ ดูมวลน้ำครับ แต่ตอนนี้เอามาฟัดสู้ น้ำออกแรงกว่าครับ แรงกว่าของ24 โวลต์375 วัตต์นะครับ ดูครับ ให้ดูปั๊มครับปั๊มนี้ก็จาก ห้วยศีลนะครับไอ้นะนี่ห้วยเป็นห้วยอยู่ ข้างๆหมู่บ้านนะครับ เป็นห้วยศีล นี่ครับ ปั๊มสองตัวครับจมไว้อย่างนี้เลยครับ ไอตัวฝั่งนี้จะเป็น ปั๊มจากแผงโพลีครับแผงไอปั๊มไอไดโว24 โวลต์375 วัตต์ ตัวเดียวกันครับ แต่ว่าตัวนี้ผมแปลงแล้ว ตัวนี้ผมแปลงใส่ไอกล่อง control 48 โวลต์900 วัตต์ครับตัวนี้ของผมเองครับนี่ ตอนแรกผมนึกว่าทำไมน้ำผมมันออกช้าเหลือเกิน ผมเดินมาดูครับใบพัดนี้จมดินครับ มาน้ำก็ไหลช้าครับ พยายามต้องดูด้วยนะครับเผื่อใบไม้จะติดเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับใบไม้เห็นไหมครับ โอ้เห็นไหมนอครับใบไม้เริ่มติดแล้วครับนั่น แล้วก็จมน้ำนี้นะให้มันมิดน้ำครับว่าจะได้ระบายความร้อนไปในตัวนะครับ อันนี้จะเป็น ท่อ2 นิ้วนะครับ อันนั้นก็2 นิ้วครับ อันนี้ก็2 นิ้วครับ จับคู่ไปเลยครับ ออกท่อละ2 นิ้ว สองตัวก็เป็น4 นิ้วครับ ท่อน้ำออก4 นิ้วครับ หมุนน้ำครับนี่กระชูดครับ นี่ครับ ตัวนี้จากแผงโพลีนะครับอันนี้แผงโพลี24 โวลต์เป็นปั๊ม24 โวลต์375 วัตต์ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นอะมอฟัสครับ ความแรงอะมอฟัส จะไปไกลกว่าครับอะมอฟัสนี่ดูระยะไปครับ ตัวนี้ก็ นิดเดียวครับ ไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แสดงว่าอะมอฟัสแรงกว่าครับ เพราะว่ามี4แผง แต่ว่าราคาถูกกว่าเพราะว่าแผงละ600 600 650 4แผงก็เท่าไหร่ครับประมาณก็คำนวณเอาเองครับผม นี่ครับยาไนครับเขาจะปลูกยาไนครับ พอดีเรามาติดตั้งเมื่อวานนะครับตอนเย็น ตอนแรกจะเอามา2แผง แต่แดดเขาไม่มีแล้วเราก็ ไอ้รถ มาไปเอาแผงมาอีก ดีแผงอยู่บ้านครับวิ่งไปเอาแผงอีกรอบหนึ่งไม่ทันแดดครับทีนี้ไม่พอที่จะลอง เพื่อจะถ่ายทำให้ดูนะครับว่ากี่แผงมันจะใช้งานได้นะครับ ถ้าว่าปั๊มมันติดแล้วมันก็จะสามารถใช้งานได้ยันเย็นเลยนะครับ แดดไม่มีแดดมันก็ออกครับเอามาฟัดครับ เดี๋ยวผมลองถอดไอตัว เอามาฟัดออก2แผงดูครับว่าน้ำจะไหลแรงขนาดไหนครับเดี๋ยวให้ทางช่างถือกล้องนะครับ ถ่ายอยู่นี่ ถ่ายอยู่นะให้ โอ้ นี่ครับเดี๋ยวมาถอดดูนะครับ นี่ถอดสาย อันนี้ฟัดนี้ครับเพื่อจะถอดออกนะครับ ดูน้ำครับอันนี้ก็จะถอดเป็น2สายครับ เป็น2 2 2เดี๋ยวแบบหนึ่ง2ในตรงนี้ อันนี้เป็นเหลือ3แผงนะตอนนี้ เหลือ3แผงแล้ว เหลือ3แผง อีกแผงหนึ่งเนาะ นี่คราวนี้ เดี๋ยวถอดฝั่งนี้ อีกทีหนึ่งครับ ให้มันเหลือ2แผง นี่ครับถอดแล้วครับ2แผง ตอนนี้เหลือ2แผงครับตอนนี้ เหลือ2แผงมาฟัด นี่ครับ2แผงถอดออกแล้วหมดแล้วครับ2แผง คือผมถอดออกแล้วครับ2แผง นี่2แผงอันนี้แผงหนึ่งฝั่งนี้ครับ อันนี้แผงหนึ่งอยู่ฝั่งนี้ครับถอดออกแล้วครับ น้ำยังไหลอยู่ครับ มวลน้ำก็ยังเท่าเดิม แรงกว่า ยัดน้อยกว่าโพลีนิดนึงแต่ว่าน้ำยังออกครับ นี่คือ2แผงนะครับ เดี๋ยวเราลองแผงเดียวครับ ให้เธออีก เดี๋ยวจะถอดเหลือแผงเดียวครับอันนี้ เหลือแผงเดียว ถอดให้ดูจะๆเลยนะครับโดยว่าเดี๋ยวว่าผมหลอกตาครับ นี่ถอดเลย ถอดแผงนี้ออกครับทีนี้ถอดแผงนี้ออก จะทำงานไหม ถอดยากครับถอดแผงนี้ ถอดออกแล้วครับ นี่ถอดแล้วครับ ถอดแผงนี้ออกแผงนี้ออก แผงนี้ออก เหลือแผงเดียว เหลือแผงเดียวดูมวลน้ำครับ ตอนนี้เหลือแผงเดียวเหลือแผงฝั่งนู้นสุดครับ แผงนี้เราถอดออกหมดแล้วแผงนี้ เราถอดออกหมดแล้วครับ ดูน้ำครับ เดี๋ยวว่าผมหลอกตาครับเพราะว่าบางท่านเขาว่าไม่เชื่อว่าแผงเดียวน้ำจะออก นี่ครับหนึ่งแผงเอามาฟัด มาหนึ่งแผงมาฟัดครับน้ำยังไหลครับไหลเหมือนเดิมเต็ม2 นิ้ว เต็มเหมือนเดิมครับ2 นิ้วเหมือนเดิมครับ หนึ่งแผงก็ไหลนะครับเอามาฟัด ไปเรื่อยๆครับเนี่ยใช้กับน้ำหนึ่งแผงแรงดันก็ดีด้วยครับนี่แรงดันครับ ดันนิ้วผมได้อยู่ครับ นี่ครับ นี่คือหนึ่งแผงอะมอฟัสนะครับ650 บาทต่อแผง ที่ผมซื้อจากทางอัตชานะครับผม น้ำไหลเต็มท่อเหมือนเดิมครับ2 นิ้ว เดี๋ยวเรามาเสียบคืนครับ เดี๋ยวให้ ช่างกันเสียบครับเสียบไหม นี่ปะจริงนี่ ปะจริงนี่ เสียบเลยครับทีนี้ เดี๋ยวตัวนู้นเสียบนู้นก่อน นี่เสียบตัวนี้ นี่ครับเสียบแล้วครับ ป้าบเสียงแรงโจพอแล้วมันตอนยัง นี่ครับอันนี้คือ2 แผง ตอนนี้มึงเอ ตอนนี้เสียบตัวที่เตนเดอร์ให้ดิ่งเมียเดียว ที่อันนี้ตัวเสียบตรงตู้ ผมนี่แหละ นี่ดูมันน้ำครับอันนี้2 แผง อันนี้คือ2 แผงครับน้ำพุ่งแรงกว่าเดิมนิดหนึ่ง ไม่นิดหนึ่งครับแรงไหลเร็วกว่าเดิม เสียบเลย เดี๋ยวช่าง เสียบอีกครับไม่ต้องยอกเดินข้ามมาเหมือนเดิม เสียบอันนี้เสียบแผงที่3ครับตอนนี้ ปุ๊บครับ นั่นนะครับพุ่งแรงกว่าเดิมอันนี้คือ3 แผงน้ำแรงเท่ากับไอตัวโพลีครับ ความเร็วเท่ากันครับ เดี๋ยวแผงที่4เสียบเลย ครับแผงที่4เสียบแล้วครับ ป้าบ พุ่งเลยครับเห็นจะๆแล้วครับพุ่งเมื่อกี้ปุ๊บไปนิดนึงครับ เนี่ยดูครับระยะไกลครับ อันนี้คือ4 แผงครับพุ่งแรงครับแรงกว่า โพลีครับดูว่าโพลีครับโพลีคือมันจะเสมอกับปากท่อ นี่ครับโพลีจะเสมอกับปากท่อ แต่ตอนนี้มา มันไหลอย่างงี้ครับ มันไม่เสมอครับมันยืดมาอีกหนึ่งครับนี่เป็นเซนเลยครับ นี่ครับมวลน้ำถือว่าแรงครับมาฟัด4 แผง ให้เห็นจะๆนะครับผมไม่ได้ ว่าเอาไฟฟ้าอะไรมาช่วยครับนี่ในป่าในดงครับ อยู่ติดห้วยครับ นี่ครับ อันนั้นก็สวนอ้อยครับ ไร่อ้อยครับถนนก็ใช้เครื่องยนต์ไอ ของ Honda นะครับของไอพวก ไอปั๊มน้ำไอตัว2 นิ้ว3 นิ้วนะครับดันน้ำไปนู่นครับ อันนั้นเปลืองน้ำมันครับแต่เราไม่ใช้งั้นครับ เรามาใช้แบบอะมอฟัสครับ แผงราคาถูก ประสิทธิภาพไม่ถูกครับผม นี่ครับน้ำไหล แรงมากเลยครับ ถือว่าโอเคนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ1 ไร่ครับนี่ แปลงหนึ่งไร่ <coughs> น้ำไหลแรงมากเลยครับ คาดว่าแค่ แปลง1 ไร่นี้คาดว่ามันนี้น่าจะเต็ม ทุ่งครับเพราะว่า น้ำไหลแรงขนาดนี้ออก ไอ้บ่อไอ้ท่อละ2 นิ้วแถมพุ่งด้วยครับ ถ้ามาฟัด ไอ้ปั๊ม48 โวลต์900 วัตต์ตัวนี้เราอยากให้มันแรงกว่านี้พุ่งแรงแล้วก็เพิ่มแผงมาอีก ให้มันถึงวัตต์ของเขานะครับ น้ำกระชูดครับดูครับ แรงดันน้ำต่างกันเลยนะครับ
อืมได้อะไร
โอเคครับผมวิโรจน์ โมดิฟายก็นำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมประมาณนี้นะครับผมวันนี้ ก็จะเป็นวันที่8 กุมภาพันธ์นะครับผม พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันที่9 กุมภาพันธ์ครับ ซึ่งก็จะตรงวันคล้ายกับวันเกิดของผมเองครับผมวันที่9 กุมภาพันธ์ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับจนจบนะครับผม แล้วก็ให้ทุกท่านร่างกายแข็งแรงกันทุกคนนะครับผมเพื่อจะได้ดูคลิปผมไป แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กันทุกคนนะครับว่า ไอ้งบน้อยราคาแบบย่อมเยาแล้วก็ไอ้ การทำการนำเสนอก็แบบชาวบ้านนะครับที่สามารถก็ทำได้นะครับไม่ต้องจำเป็นว่าเป็นช่าง แค่จับเสียบไปเยอะครับ แค่เอาบวกเข้ากับบวกกับแผงก็ใช้งานได้แล้วครับแผงเดียวก็ใช้งานได้ครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับผม อย่าลืมกดแชร์กดติดตามแล้วก็กดไอ้ถูกใจผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมมีส่วนร่วมในการที่ว่าดูคลิปด้วยนะครับผม เคาะใจเคาะไอ้นะถูกใจแล้วก็มานี้นะครับ กดติดตามกดแชร์ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับผลของการที่ว่า ไอ้อุปกรณ์ราคาถูกครับเราไม่จำเป็นต้องหาซื้อของราคาหมื่นครับผม ของราคาไม่ถึง 5,000 งบประมาณ 5,000 เนี่ยมานี่ครับได้น้ำเข้านา แค่นี้นะครับผมขอบคุณครับ